จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น สำเร็จแล้ว เล่งโยหลานและลู่มิงหยาร้องขึ้นพร้อมกันอย่างดีใจ บนหน้าผากของพวกนางเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อ พวกนางใช้จิตหยั่งรู้ไปไม่น้อย แต่เพราะการฝึกฝนอย่างเข้มงวดจากริ้วเหม่งเอ๋อ ที่มุ่งเน้นเรื่องจิตหยั่งรู้มาตลอด จึงทำให้พวกนางมีจิตหยั่งรู้ที่แข็งแกร่ง เราลูกศิษย์จำนวนมากที่มาร่วมด้วย ต่างเริ่มตระหนักถึงความแตกต่าง ระหว่างตนเองกับคนหนุ่มสาว ที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ หากเป็นพวกเขาก็คงไม่สามารถยืนยันได้นาน พวกเขารู้ดีว่าคนเหล่านี้ต้องผ่านอะไรมามาก หลัวซิว เก็บอัคคีเพลิงกลับคืน เขาสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆอักขระวิญญาณสีแดงที่ปรากฏขึ้นบนภูเขาก็หายไปในทันที เช่นเดียวกับรอยสักบนพื้น ทุกคนต่างประหลาดใจ พวกเขาเพิ่งเคยเห็นการวางค่ายกลขนาดใหญ่นี้กับตาตัวเอง แม้ว่าอักขระวิญญาณจะดูน่าอัศจรรย์ หลัวซิวก็ไม่แปลกใจที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ หลังจากดูดซับพลังงานเข้าไปแล้ว ถ้าภูเขาเล็กๆลูกนี้ถูกโจมตี จนค่ายกลแตกจะทำไงดี จูหลงถามด้วยความกังวล เขารู้ดีว่าการสร้างค่ายกลที่ใช้ผลึกวิญญาณไปไม่น้อยแบบผลึกวิญญาณจะไม่ใช่ของเขาก็ตาม แต่เขารู้สึกเสียดายผลึกวิญญาณเป็นอย่างมาก ไม่ต้องห่วงหรอก ค่ายกลนี้หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว หากมันถูกใช้พลังจนหมดสิ้น หรือมีผู้ที่รู้เรื่องการทำลายค่ายกลมาทำลายมัน มันก็ยากที่จะถูกทำลายลงได้ แน่นอน ค่ายกลนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทวงถ่วงเวลาเท่านั้น เพื่อให้พวกเราทุกคนน่ะได้หลบหนีออกจากอุโมงค์ใต้ดิน ถ้าศัตรูเป็นเพียงพวกลือล้อธรรมดา เราก็สามารถจัดการเองได้ ลิงโยรานกล่าว เหล่าลูกศิษย์จากนิกายปีศาจและอสูรมารมนุษย์มารธรรมดานั้นต่างไม่เกรงกลัว สิ่งที่พวกเขากลัวก็คืออสูรมารที่ทรงพลังระดับห้า หรืออสูรบรรพกาลที่มีชีวิตอยู่มาตั้งแต่ยุคบรรพกาลเช่น จระเข้เกราะดำที่หลัวซิวเคยเผชิญหน้ามาก่อนเหล่านี้ แน่นอนว่าอสูรมารระดับนี้ พวกเขายังพอที่จะรับมือได้ แต่หากเป็นอสูรที่ทรงพลังเหนือกว่า อย่างแดนฝึกตนขั้นสูงสุดพวกเขาคงไม่อาจต้านทานได้ ภายในภูเขาลูกเล็กทุกคนล้อมวงกันอยู่ กินเนื้ออสูรที่จูหลงนำมามอบให้ ซึ่งก็มีเพียงพอ ตามที่เขาได้พกอาหารมามากมายติดตัวไปด้วย เพิ่งผ่านมาแค่สองเดือนเอง สิ่งที่ข้ากังวลคือแท่นบูชานั้น พวกวิธีมานั้นย่อมมองโอกาสครั้งนี้ ที่จะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง พวกเขาคงจะต้องเตรียมแผนสำรองไว้ และตราบใดที่แท่นบูชายังอยู่ พวกเขาก็สามารถเชื่อมต่อกับพิภพมาร และอาศัยพลังจากพิภพมารทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้ รัสซิล พูดขึ้นอย่างเป็นกังวล จากลักษณะภูมิประเทศของดินแดนรกร้างใต้แห่งนี้ แสดงให้เห็นว่าที่นี่เคยเป็นสถานที่ปิดผนึกสิ่งที่ทรงพลังมากมาย และการที่มีแท่นบูชาหลงเหลืออยู่ ก็สามารถบ่งบอกได้ว่า มันคือสิ่งที่หลงเหลือมาจากยุคสงครามสามภพในอดีต หรือข้าจะไปกับเจ้าแล้วช่วยกันทำลายแท่นบูชานั้นดีห่าวตงชิงกล่าว หลัวซิวส่ายหน้า ศิษย์พี่ห่าว ท่านอยู่ที่นี่ดีกว่า ข้าจะไปดูคนเดียวก่อนถ้าข้าทำลายไม่ได้ค่อยกลับมาพาพระท่านไปด้วย ห่าวตงชิง เป็นผู้แข็งแกร่งในแดนสัญยุทธขั้นห้า แต่หากให้หลัวซิวไปเพียงคนเดียวนั้นย่อมสะดวกและคล่องตัวกว่า พี่ชายข้าไปด้วยคนสิ หลิงโยหลานพูดขึ้น เพราะการไปผจญภัยร่วมกับหลัวซิวนั้นเป็นสิ่งที่นางฝันเอาไว้ โยหลาน ที่นี่น่ะต้องการเจ้ามากกว่าเชื่อฟังข้าเถอะนะ เขารู้ดีว่าหญิงโยหลานมีพลังไม่น้อยแต่ที่นี่ยังมีผู้ที่มีพลังระดับแดนสยุทธขั้นหนึ่งและสอง คงไม่สามารถต้านทานพละกำลังจากศิษย์จากนิกายปีศาจได้ เพื่อที่จะชนะก็ต้องแน่ใจว่ามีคนจำนวนมากที่เอาสามารถเอาชีวิตรอดไปได้ แม้หลิงโยหลานจะรู้สึกผิดหวังแต่นางก็พยักหน้ารับ นี่คือยันส่งสาร ถ้ามีเรื่องด่วนก็เผามันทันทีแล้วก็จะรีบมาทันที หลัวซิว ยื่นยันแผ่นหนึ่งให้กับห่าวตงชิง นี่เป็นสิ่งที่เขาเคยได้มาจากการต่อสู้กับลูกศิษย์ของสำนักทะเลอมตะ หลัวซิว ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปยังแท่นบูชานั้นแต่ก่อนหน้านี้เขาไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยของที่นี่เท่าไหร่แต่ตอนนี้เมื่อเขาวางใจแล้ว จึงตัดสินใจออกไปตามหาแท่นบูชานั้น เขารู้ตำแหน่งของแท่นบูชาดี แต่มันอยู่ในสถานที่ที่ค่อนข้างลึกและเต็มไปด้วยมนุษย์มารกับอสูรมารที่ทรงพลังมากมาย เหล่าลูกศิษย์นิกายปีศาจรวมตัวอยู่ด้วยกัน พวกเขาไม่คาดคิดว่าคนของตนจะล้มตายไปมากมาย แม้แต่เว่ยหงเต่าก็ถูกฆ่าตาย สถานการณ์ของพวกเขาเลวร้ายกว่าที่พวกเขาคาดคิดไปมาก พวกเจ้าสำนักรอยพิษเอาแต่กลัวหดหัวไม่ได้ช่วยอะไรเลยสักนิดตอนนี้ดูสิไม่เพียงแต่จับใครยังมาไม่ได้แล้วยังไปทำให้พวกอสูรในอเวจีตื่นตัวขึ้นมาอีกที่ปีศาจศิษย์คนหนึ่งพูดขึ้น ศิษย์นิกายปีศาจหลบซ่อนอยู่บนพื้นสวมชุดดำคลุมหน้าแต่หน้าดูไม่ต่างกัน เฮ้อ สำนักรอยพิษของเราเก่งเรื่องใช้พิษ แต่เรื่องอื่นพวกเจ้าเองก็รู้ดีไม่มีใครร่วมมือกับเราเลย พวกเราเข้าไปใกล้ไม่ได้ ภายในนั้นน่ะมันมีลมพัดแรงมาก พิษทุกอย่างที่เราปล่อยออกไปถูกลมพัดหายไปหมด อีกทั้งยังเสี่ยงที่จะย้อนกลับมาทำร้ายพวกเราเอง นี่แม้กระทั่งอาวุธลับของพวกเราก็ไร้ประโยชน์ เพราะลูกศิษย์ฝ่ายธรรมะเหล่านั้นล้วนแข็งแกร่งมาก เสียงอันแหบแหบของลูกศิษย์สำนักรอยพิษกล่าวขึ้นมา ตอนนี้พวกเราทั้งหมดต่างหลบซ่อนตัว ดูเหมือนว่าเขาจะรู้เรื่องถึงแผนการของเราแล้ว แต่มันเป็นไปได้ได้อย่างไรมันรู้ได้อย่างไรเพราะพวกเราน่ะยอมตายก็ยังไม่ยอมปริปากพูดอะไรอยู่แล้ว พวกเขาไม่ยอมเข้ามาในป่า ทำให้เราต้องดักซุ่มโจมตีไม่ได้เลย นี่หากต้องเผชิญหน้ากันตรงๆเราก็ไม่มีทางสู้ไหว พวกเจ้าเห็นน้องมรอการต่อสู้ในหลายจุดแล้วใช่ไหมว่ายังมีความเป็นไปได้ที่พี่ใหญ่เว่ยจะถูกกำจัดไปแล้วด้วย เสียงแหลมเล็ก ถึงไม่ได้ความร้อนรนกล่าวขึ้น ดูเหมือนจะเหลือถึงวิธีเดียวเท่านั้นล่ะนะ เสียงชายชรากล่าวอย่างเคร่งขรึม ในขณะเดียวกัน หลัวซิว กำลังกระโดดไปมาในป่าอย่างคล่องแคล่ว ระหว่างทางเขาได้เจอกับกลุ่มอสูรมารและมนุษย์มารหลายตัว แต่ด้วยความเร็วที่เหนือชั้นเขาสามารถล่อพวกมันออกไปไกลจากจุดนั้นได้แต่ทว่าในใจเขาเกิดความสงสัยขึ้น เพราะดูเหมือนพวกอสูรมารและมนุษย์มารเหล่านี้จะรู้ว่ามีคนอยู่ในพื้นที่รอบนอก หรือว่าพวกมันจะมีความสามารถในการรับรู้ที่ยอดยอดเยี่ยม หลัวซิว บ่นพึมพำกับตัวเอง เขานึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าที่กลุ่มของลู่เมียงหยาถูกพวกมารอสูรและมนุษย์มารโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า และตอนนี้ก็ยังมีคนจำนวนมากพุ่งไปที่นั่น ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลและเร่งความเร็วมุ่งหน้าไปยังแท่นบูชา พลังอสูรของพวกอสูรมารและมนุษย์มารเหล่านี้เนี่ยอยู่ในระดับแดนสัจยุทธ แต่สมองของมันน่ะเหมือนกับคนธรรมดามาก ต่อให้จมูกของพวกมนุษย์จะไวแค่ไหน ก็ไม่สามารถดมกลิ่นได้จากระยะไกลขนาดนี้ นอกจากจะมีสถานการณ์บางอย่าง ซูมเหยากล่าวออกมาน้ำเสียงจริงจัง ไอ้พวกนี้ถูกใครบางคนที่ทรงพลังควบคุมไว้ ในแดนรกร้ายใต้แห่งนี้ เคยเป็นสมรภูมิในยุคบรรพกาล บางทีมันอาจจะยังมีพวกปีศาจทรงพลังจากยุคนั้นถูกผนึกเอาไว้ แต่จิตอย่างรู้กับมันยังคงใช้งานได้ เสียงของปโยโย่เริ่มเยือกเย็นขึ้น หลัวซิว สะท้านไปทั้งตัว หรือว่า สิ่งทรงพลังที่ถูกผนึกไว้ใน แอล วี จี นั่น กำลังสั่งให้พวกอสูรมารและมนุษย์มาร พวกนี้ไปจับคนเพื่อเปิดแท่นบูชาและปลดปล่อยพวกมันออกมาตอนนี้ไม่ใช่แค่เราลูกศิษย์นิกายปีศาจที่ต้องการทำเช่นนั้น แต่สถานการณ์มันกลับยิ่งเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ สิ่งนี้ทำให้หลัวซิวมุ่งมั่นที่จะทำลายแท่นบูชานั้นให้ได้ สิ่งที่เขาคาดเดาก็ไม่ใช่เข้าใกล้เคียง หลงเสวีอี้กล่าวว่าถ้าเป็นแบบนี้ สิ่งที่ทรงพลังนั้นถูกผลึกเอาไว้ รีบไปทำลายแท่นบูชาเถอะ ถ้ามันหลุดออกมาได้มันจะต้องน่าสะพรึงกลัวแน่ๆสงครามสามภพยุคบรรพกาลใครเป็นคนดูแลกัน ถึงได้ปล่อยให้ของอันตรายแบบนี้ยังอยู่ได้ หลัวซิวบ่นพึมพำ บางตัวมันแข็งแกร่งเกินไปค่า มันต้องใช้การผนึกแทนน่ะ หลงเสวีอี้ตอบ ซูมาเหยาและไปโยโย่ต่าง นิ่งเงียบกันไปโดยเฉพาะซูมาเหยา ที่ดูเหมือนกำลังกังวลกับเรื่องอะไรบางอย่าง จนไม่มีรอยยิ้มที่สวยงามเหมือนที่เคยเป็น หลังจากอสูรมารและมนุษย์มารเหล่านั้น ไล่ตามหลัวซิวไปได้สักพักพวกมันก็หยุดลง ดูเหมือนว่าจะถูกควบคุมอยู่แต่หลัวซิวก็ไม่อาจปล่อยให้พวกมันไปโจมตีผู้คนที่หลบซ่อนอยู่บน ภูเขาลูกเล็กได้ เขากระโดดขึ้นไปบนอากาศ ชูมือฟาดลงพื้นด้านล่าง ปราณแท้เฉียนคนแปรเปลี่ยนเป็นฝ่ามือโปร่งแสงขนาดยักษ์ฟาดลงไปอย่างพื้นล่างอย่างรุนแรง อสูรมารเหล่านั้นถูกบดขยี้กลายเป็นเศษเนื้อ หลัวซิว เจ้าเป็นทุกข์แล้ว หากมีคนควบคุมมันอยู่คนคนนั้นอาจรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น และถนนที่เจ้ากำลังมุ่งหน้าไปสู่แท่นบูชาอาจมีบางสิ่งที่ถูกจัดเตรียมไว้ขัดขวางเจ้า ซูเมเหยาเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง ไม่ทันขาดคำเสียงคำรามลึกและเยือกเย็นของสัตว์ร้ายก็ดังขึ้นจากด้านหน้า มันทำให้ดินแดนรกร้างที่มืดมิดยิ่งดูยิ่งน่าหวาดหวั่นยิ่งขึ้น สายลมเย็นเยือกพัดผ่าน ทำให้โดซิลขนลุกไปทั้งตัว กลิ่นอายแห่งความตายที่แสนอเดจอนาถลอยอยู่ในอากาศ เสียงคำรามของสัตว์ร้ายดังขึ้นไม่หยุดแผ่นดินใต้เท้าสั่นสะเทือนเป็นระยะระยะ จะมาก็มา ดาบมังกรเขียวพิฆาตมารของข้าจะได้ออกโรงเสียที โลซิวจับด้ามดาบแน่นดาบมังกรเขียวพิฆาตมารเปล่งประกายแสงสีเขียวและสั่นไหวเล็กน้อยราวกับตื่นเต้นที่จะได้ต่อสู้ เมื่อสัมผัสถึงเจตนาแห่งการต่อสู้ที่แผ่ออกมาจากดาบมังกรเขียวพิฆาตมาร โลซิวรู้สึกเลือดในกายพุ่งพล่านขึ้นมาทันที ดาบมังกรเขียวพิฆาตมารนั้นมีภารกิจหลักคือการปราบปีศาจ และมอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้แก่โลซิวเพื่อกำจัดอสูรมาร เบื้องหน้าของเขา ต้นไม้ถูกโค่นล้มเป็นแนวยาว ดินหินกระจายกระเซ็นขึ้นมาอย่างรุนแรง พื้นดินค่อยๆสั่นสะเทือนสมมติมีม้าหลายตัวกำลังทะยานเข้ามาหาเขา แต่สิ่งที่กำลังมานั้นไม่ใช่ม้ามันคืออสูรมารขนาดมหึมา รูปร่างใหญ่โตกว่าม้าหลายเท่า จากเสียงคำรามโหยหวนที่ดังสนั่น ลัวซิวมองออกว่าพวกมันคือม้าป่าที่กลายพันธุ์จนกลายเป็นอสูรมารตัวมหึมา ทันใดนั้น อัคคีเพลิงขนาดใหญ่ก็พุ่งขึ้นมาจากด้านหลังของโลซิวพร้อมกับปีกขนาดมหึมาที่แผ่ออกมาจากด้านหลังของเขาราวกับนกเพลิงยักษ์ตัวใหญ่ หลัวซิว ปล่อยปีกเพลิงจูซิเบียออกมาความร้อนจากเปลวเพลิงนั้นสูงมากทันทีที่เพิ่งปรากฏตัวขึ้นต้นไม้รอบข้างก็ถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน ไฟลุกรามไปทั่วทั้งผืนป่าเปลวไฟลุกโชติช่วงจนเกิดควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหตุการณ์นี้ดูยิ่งใหญ่และสง่างามมาก ปีกเพลิงที่อยู่ด้านหลังของโลซิว ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เขาได้ปลดปล่อยปราณแท้วิหกเพลิงทั้งหมดออกมาเขาตั้งใจจะใช้ปีกเพลิงนี้เผชิญหน้ากับหมื่นอสูรมารที่กำลังพุ่งเข้ามา หากเขาคิดจะหนีตอนนี้มันย่อมเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาแต่เขาเลือกที่จะไม่หลบหนีถ้าไม่อย่างนั้นอสูรมารเหล่านี้ก็เลือกไปโจมตีสหายเขาแทน บนร่างกายของหลัวซิว มีเปลวเพลิงลุกโชนขึ้นมา เขาจ้องเขม็งไปข้างหน้าด้วยท่าทางที่เคร่งขรึมกำมือสองข้างไว้แน่น จนเห็นว่าร่องรอยของเส้นเอ็น ไอ้ เขาแผ่เสียงดังออกมาทำให้กองเพลิงมือมาที่อยู่ห่างไปร้อยจังเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นมา กระทันหันกองเพลิงนั้นสั่นคลอนทันใดนั้นก็เกิดพายุพัดต้นไม้ยักษ์ที่ถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ก้อนดินบนพื้นถูกแผดเผาจนร้อนชา รวมถึงเปลวไฟที่พุ่งผ่านอยู่รอบๆก็เคลื่อนไหวไปตามปีกอันมหึมากวาดทำลายล้างสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า เปลวเพลิงสีแดงได้ส่องสว่างดินแดนรกร้างที่มืดครึ้มนี้ เสียงสัตว์คำรามดังขึ้นไม่หยุดหย่อน ผืนดินที่สั่นสะเทือนในช่วงแรกก็สงบลงมีเพียงเสียงสัตว์คำรามที่เยือกเย็น หลังจากที่หลัวซิว ได้สะบัดปีกเพลิงจูชิเวียแล้ว ก็ทำให้เกิดไอร้อนสุดขีดแต่ไม่ได้ควัน หนาทึบที่เกิดจากการเผาไหม้ ทำให้สัตว์อสูรที่พุ่งเข้ามาของเขาถูกทำลายจนราบคาบ นี่คือเปลวเพลิงที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากผู้ที่มีจิตเพลิงเทียนหยาง ทั้งเร่าร้อนและแข็งแกร่งสัตว์ร้ายเหล่านั้นไม่อาจต้านทานได้เพลิงที่เกิดมาเพื่อทำลายล้างพวกมันโดยเฉพาะ ถ้าถูกแผดเผาความเจ็บปวดก็จะแผ่กระจายไปทั่วร่างของมันและจากนั้นก็ค่อยเผามันจนเหลือแต่ซาก สำหรับพวกมันแล้วนี่คือเปลวเพลิงที่มาจากนรกเป็นเพลิงที่ใช้ในการลงทัณฑ์ ผ่านไปไม่นาน ปีกเพลิงอันมหึมาที่อยู่ด้านหลังของเสือก็หายไป ทั้งร่างกายเขาก็เต็มไปด้วยเหงื่อ แม้แต่เขาเองยังรับรู้ได้ว่าเปลวเพลิงที่พุ่งพล่านออกไปจากตัวเขานั้นมันร้อนระอุแค่ไหน ส่วนด้านหน้า ยังคงมีไฟที่ลุกโชติช่วง สัตว์อสูรที่พุ่งเข้ามาก่อนหน้านี้ เวลานี้กำลังดิ้นทุรนทุรายเหมือนนรกได้มาอยู่ตรงหน้าของพวกมันแล้ว หลัวซิว กลืนโอสถฟื้นฟูปราณแท้เข้าไป ในมือถือดาบมังกรเขียวพิฆาตมารเอาไว้แน่น มุ่งหน้าเข้าไปอย่างเท่าเรเพลิง เปลวเพลิงเหล่านี้คล้ายกับมีจิตวิญญาณต่างหลีกทางให้เขาและไม่ได้เผาไหม้เขาเลยสักนิด เมื่อเข้าไปในทะเลเพลิงหลัวซิวเห็นเพียงสัตว์อสูรที่กำลังดิ้นรนอย่างทรมาน จึงใช้ดาบสังหารพวกมันเพื่อให้พวกมันพ้นจากความทรมาน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นพวกหมาป่าสีดำกับหมาป่าสีแดง ที่ดูแข็งแกร่งกว่าที่เขาเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ หลัวซิวคาดเดาว่าหลังจากหมาป่าเช่นนี้กลายเป็นสัตว์อสูรก็คงมีพลังในการสืบพันธุ์อีกทั้งยังคงมีความแข็งแกร่งไม่งั้นคงไม่เยอะขนาดนี้ หลัวซิว มุ่งหน้าไปทางเสียงคำรามที่ดังกึกก้องที่สุด และเห็นหมาป่าสีดำตัวใหญ่ดั่งช้างกำลังดิ้นทุรนทุรายพลิกตัวไปมาส่งเสียงร้องโอดครวญขาสี่ข้างที่แข็งแกร่งค่อยๆถูกเปลวเพลิงเผาไหม้ ทำให้ไม่อาจยืนขึ้นได้ ดูท่าเพลิงของข้าจะทวีความแรงมากขึ้น ตามการฝึกเบญเพ็ญของข้า ถึงสามารถเผาเจ้าตัวใหญ่นี้ได้ หลัวซิว ยิ้มเบาๆควงดาบฟันลงไปดาบมังกรเขียวก็แผ่ไอพลังแสงสีครามนั้นออกมา ทำให้หมาป่าตัวใหญ่นั้น ขาดออกเป็นสองท่อน ท่ามกลางทะเลเพลิง ไม่รู้ว่าหลัวซิวได้สังหารหมาป่าไปแล้วกี่ตัวรู้เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถทำให้ดาบมังกรเขียวพิฆาตมารพึงพอใจ แม้เขาจะถือดาบไว้อย่างแน่นแต่ตัวดาบยังคงมีการสั่นคลอนอยู่เล็กน้อยผ่านการเชื่อมต่อระหว่างหลัวซิวกับดาบเล่มนี้ ทำให้เขาสัมผัสได้ถึงพลังการรบสังหารอันแรงกล้าของดาบ ยังมีเจ้าตัวร้ายกาจอยู่บริเวณนี้ หลงซิวอี้เอ่ยขึ้นอีก บนอากาศยังมีไอชั่วร้ายปกคลุมอยู่แต่ไม่ได้ความบ้าคลั่งเลือดเย็น ดูท่าจะมีตัวร้ายกาจกำลังรอพวกเราอยู่ คงเป็นตัวที่แข็งแกร่งมากที่สุดที่เจ้าพบเจอในแดนรกร้างแห่งนี้แน่ หลงซิวอี้ยังคงเอ่ยอย่างเรียบเฉย นางไม่มีความรู้สึกกังวลกับอสูรมารพวกนี้ หลัวซิวเผยสีหน้าเคร่งขรึมจากนั้นเขารีบกลืนยาสัจธาตุเข้าไปหนึ่งเม็ดปรับอารมณ์ให้นิ่งเขาจะใช้ท่าทีที่ดีที่สุดในการเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งที่กำลังใกล้เข้ามา ข้ามผ่านทะเลเพลิงท้องฟ้าก็เงียบสงบขึ้นมาทันที เสียงหมาป่าโอดครวญ อันน่าเวทนาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเพราะหมาป่าพวกนี้ ถ้าไม่โดนหลัวซิวฟันจนตายก็ต้องโดนไฟเผาจนวอดวาย แต่ ดงป่าที่ถูกเพลิงใหญ่เผาไหม้ก็ยังคงมีควันพวยพุ่งอยู่ตลอดเวลา ทำให้อากาศที่ยิ่งหนาวเย็นมากขึ้นความชื้นก่อตัวอย่างหนาแน่นไอมารทวีความรุนแรงแปลกประหลาดที่สุด บนไหล่หลัวซิว มีดาบใหญ่ติดอยู่ ดาบมังกรเขียวที่ดุร้ายเปล่งประกายแสงอันเยือกเย็น พลังอันน่าเกรงขามแผ่ออกมาอย่างต่อเนื่อง คล้ายกับจะเป็นผู้ทำลายมารร้าย หลัวซิว หยุดฝีเท้าลง เขาสูดอากาศหายใจเบาๆและจู่ๆเขาก็เห็นมีคนคนหนึ่งเดินเข้ามารูปร่างผอมบางทั้งตัวพันรอบไปด้วยผ้าขาว สีหน้าดำคล้ำและดูเยือกเย็น คล้ายกับคนตายแต่ดวงตาที่ประกายแสงสีแดงของเขากลับทำให้เกิดความรู้สึกประหลาดใจมือเขาถือหอกกระดูกอันยาวไว้ บนหอกกระดูกที่ขาวดั่งหิมะยังมีแสงสีดำวนเวียนอยู่โดยรอบ ดูแล้วน่าจะเป็นอาวุธที่ไม่ธรรมดา บนตัวของเขา มีไอมารอันร้อนแรงแผ่ออกมา หลัวซิวมั่นใจว่าคนคนนี้คือมาร อีกทั้งยังร้ายกาจและมีไหวพริบอย่างมาก